สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทาย ลาวพัฒนาพอลลี่เนาะ
ครับ
หรือตำลาวห้องนี่แหละมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับวันนี้มีตากล้องกิตตมศักดิ์เด้อบ่เนี่ย น้องปูเด้อนะครับหลานสาวพอลลี่เนาะเป็นผู้ทายให้นะครับแม่ตุ้ยกำลังเตรียมตัว อาบน้ำนะครับ เพื่อไปธุระเนาะพอลลี่เนาะ
ครับครับ
ก็เลยน้องปูทายให้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็ถือว่า พอลลี่เห็นแล้วเนาะ
ครับครับ
อ่าเห็นแล้วเด้อนะครับสำหรับเด็กเล่า
เพราะว่าอันมีมีธุระได้เลยฟ้าวเฮ็ดครับ
อืมฝากเหตุญาติพี่น้องที่ได้เตรียมตัวไว้เนาะนะครับ มื้อนี้มาได้พอลี่ อืมพับก่อนก็ได้พอลี่ท่านเห็นตอนนั้นว่าท่านเขียนตอนนั้นว่า ไอ้ท่านเขียนกับภาพเลยก็ได้เออ เขียนไป
จักว่า
ว่านี่ท่านเขียนเอาตรงนี้เอาพอลี่เอานี่ เอาจะไปเห็นยากมันพอลี่ เอานะครับพอลี่ท่านพร้อมนะครับเห็นแบบฟ้าวๆนะเอา โทษตัวนี้ก่อนอ่านะครับ นะครับ อ่านะครับเบิ่งก่อน อ่าน้องปูดูกล้องอ่าถอยอีกจังหน่อยพอลี่ โอเคนะครับ อืม
เป็นบ่เห็นเป็นบ่ตัว
อ่า เอาอ่านไว้หลายไม่เลขเลยแน่เนี่ยหกตัวเลย
เอาอ่านให้ฟังหน่อยมีเลขอะไรมั่ง ลองนักเรียนมึงกันนะ
<laughs> หนึ่งศูนย์สามหกเจ็ดสี่นะครับหลานเด็กไอนะครับเลขเด่นหนึ่งหกนะครับ เบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะพอลี่เนาะ เอาเห็นชัดเจนนะครับเนาะ
ได้ยินข่าวว่าร้องเพลงม่วนเลยอยากให้อ่านมึงอ่ะนะว่าเสียงสิม่วนคือจัง
อืม เอา
ร้องเพลงม่วนนะ
เสียดายเนาะพอลี่เนาะไอ้ ของหมู่บ้านเนาะ
ครับครับ
ของไอ้งวดวันที่เท่าไหร่ก็ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะวันที่เก้าเนาะว่าเขาเนาะ
วันวันที่เก้าครับ
เก่าว่าเขานะครับ แก้มือใหม่พอลี่ว่านะครับ อืม
เจ้าของเฮ็ด บ่นั่นเองบ่เอาในหลักเกณฑ์ของเจ้าของ
อืม นะครับเปลี่ยนวิธีการไหมนะครับ
เปลี่ยนวิธีการบ่ได้เอานักในหลักเกณฑ์เก่า
ครับผม ก็เป็นนะครับ มันการเรียนรู้เนาะการพัฒนา
ครับเรียนเรียนรู้เรียนรู้
อืม
แต่ว่าบัดนี้สิมายึดในหลักเกณฑ์แล้ว
อืมแต่พอเข้าใจเนาะพอดีเนาะ
มามาคิดเบิ่งแล้ว ครับครับ
พัฒนาไปเรื่อยแล้วพี่น้องนะครับมันก็ ลองสูตรใหม่น้ำเนี่ยนะครับ <laughs> อันนี้ก็แก้ตัวใหม่เด้อนะครับสำหรับแนวทางของ พอลี่นะครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบ เนาะแม่นเนาะ
ที่สิบ
จะได้พอที่เป็นสิบเอ็ดเนาะ
วันที่สิบเอ็ดครับวันที่
สิบเอ็ดมิถุนายนเด้อนะครับ อืม ก็ เดี๋ยวพอลี่โชว์ให้เบิ่งนะครับ วันนี้ ให้มาหกตัวเนาะพอลี่เนาะพอลี่จับให้แล้วเด้อนะครับ
ครับ
อืม ให้มักมักเลยพอลี่ลองเว้าสู่ฟังก่อนนะครับ อ่า
คันให้มักจับคู่นี่ติ
อ่า
มักจับคู่นี่คิดว่าเด่นวันนี้สิเป็นหนึ่งกับหกครับ
หนึ่งกับหกเนาะ
ครับ
อืม
เด่นวันนี้เป็นหนึ่งกับหก
อ่าหนึ่งกับหกเด้อนะครับ ตัวเด่นตัวเบิ้ลเนี่ยมักตัวใดพอลี่เบิ้ล
คันคัน เบิ้ลนี่ เบิ้ลนี่มักอีหลีคือหนึ่งหนึ่ง
อืม นะครับพอ อ่า
หนึ่งเพราะว่าหนึ่งมันมันมันเด่นแฮง
ดินแห้งก่อนเนาะเอาจับคุณตัวใดพอรีบอกฟังก่อนนะ จับตัวใดบอกฟังก่อน
อ๋อจับคู่นี่มีไอ้หกสี่หกสาม เจ็ดสี่ สามสี่ สามหนึ่งสี่หนึ่งครับ
นะครับ
แต่ว่าเด่นของมันนี่เลยเอามาให้เบิ่งว่าเด่นนี่มันเป็นหนึ่งหกครับ
อืมเป็นหนึ่งหกเลยเนาะ
ครับ
มีใน ชุดหกตัวครับพ่อเนาะพอลี่เนาะนะครับอืม
ครับครับ
ก็เลยมีตัวเด่นให้ตัวหนึ่งพิเศษก็โมนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนพอลี่ให้เด่นตัวหนึ่งสามสามหนึ่งออกสามเจ็ด <laughs> อ้าววันนี้ก็ถือว่า บ่ได้ดันเชิญนะพอลี่นะ
ครับครับครับ
อืม เอาแต่เบื้องไม้นะครับ อ่ะพอลี่โชว์เลยครับ อ่า
ครับ
ของปูเห็นไหมชัดไหมอ่ะถอยจะไหมพอลี่
เห็นชัดบ่
อ่าถอยนะครับอืม ยังไม่เออ
โอ้ดีเกิดได้มือกล้องมาอยู่นี่
อ่านะครับตามนี้เด้อนะครับมีพอลี่จำไปหกสี่หกสามเจ็ดสี่สามสี่นะครับสามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เด่นสิบหกเด้อนะครับตามนี้นะครับเด็กเด่นหนึ่งหกเบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะ อืม อืม ครับก็ถือว่าเลขงามเนาะพอลี่เนาะ อ่านะครับมักตัวใดก็ตามนี้เด้อนะครับมีเด่นหนึ่งกับหกเลยล่ะ
ไหนผู้ชอบตัวไหนชี้ดูดิ คนเก่งไหนเอาชี้ก็ได้
นี่ชอบหกสี่เลขรถนะ
โอ้
อ่านะครับกับว่าแน่เนาะ เลขเล่าเนี่ยมันวนๆเวียนตัวเลขเก่าเด้
อืม
นะครับก็ถือว่า อาชัดเจนเรื่องแนวทางนะพอลี่เนาะเอาลงเลยครับนะครับ
ครับครับครับ
มักตัวใดกันลอกมันได้พี่น้องนะครับอืม เดี๋ยวก็ใกล้มือใกล้เว้นแล้วนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
แล้วธุระเดี๋ยวพอลี่ไปชุด ชุดจอให้นะพอลี่เนาะ
ชุดจอนี่วันที่สิบเอ็ดแหละครับ
อืมจอก็คงจะได้เห็น
มื้อนี้ก็ สิบแล้ว
อืม ก็จะได้เห็นชุดรวมน้อยของพอลี่เนาะ
ครับไปเรื่องมันยากก่อน
อืม
ให้มันเบาสมองจักหน่อยกัน
ครับเราสมมติกันนะ ช่วงนี้ก็เรียกอาจจะบ่นิ่งจักหน่อยนะครับขอโทษขออภัยนะครับ
ครับ
อืมแต่ว่าให้ แล้วธุระธุรังแล้วคงจะมีสมาธิดีกว่านี้เนาะนะครับ
ครับ
อืมแต่ปานนั้นหาน้อยเขาคักอยู่เนาะเนาะ
ครับ
<laughs> แต่ถือว่าใช้ได้เนาะนะครับ
ต้องต้องชมผู้จับคู่ผู้จับคู่นี่เก่งกว่า
อ่าผู้จับคู่กับโอเคเนาะนะครับจับได้
ครับ
พอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ลุ้นน้ำอยู่นะครับ เลขเล่าเนี่ยก็เอานะครับมันก็คือว่าละนะครับมีเขาไม่รู้ธรรมดานะพอลี่เนาะ
ครับครับ
แต่ตีเขามาแปดงวดนะครับเพิ่งรุดสองงวดนี่แหละนะครับ เดี๋ยวคอย ให้เพิ่นมีเวลาดีก่อนนะครับ เพิ่นได้
รุดนี่รุดย้อนย้อนเหือละการไหม
มี <laughs> เออที่ไม่เด้อ
เหือละการไหมก็เลยไว้
นะครับ
วกกลับมาเอาหลักการเก่าแล้วมาคิดเบิ่งแล้ว
เออ เพิ่นคิดว่าเออแบบนี้คือน่าจะเขาดีนะ
ครับครับ
ไปเบิ่งซีจีแล้วเออน่าจะเฮ็ดแบบนี้เอามาลองแล้วบ่เวิร์ก
มัน เฮาเอาสถิติของเขามาบวกมันเลยบ่ดี
อืมบ่ดีเนาะนะครับ
ต้องเอาการถอดรหัสอย่างเดียว
เออเออ
ครับ
ขอเรื่องเดียวแต่ว่าสถิติจับให้
ครับครับสถิติจับให้
ครับ
เฮาเฮาเฮ็ดบ่ถูกต้องซื่อ
เออแต่ว่าพอดีอาจจะว่าเข้าใจตรงกันเนาะ
ครับครับ
อืม
มาปรึกษากับหมอรวยได้ได้แล้วได้การแล้วบัดนี้
เออนะครับ
เฮาเอาว่างอันนั้นบ่ถือซื่อ
อืมก็ถือว่าเอาแนวทางก็ชัดเจนได้ดอกนะพอลี่เนาะผู้ใดรอหาน้อยจอกะร้อยบ่เกินนี่มื้อนี้มื้อเดียว
ครับครับ
มื้อน่าจะได้เห็นเนาะนะครับ
ได้เห็นครับมื้ออื่นได้เห็น
อืมมื้อนี้ก็ ถ้าจะน้อยนะครับเนาะนี่น้องปูก็มาเป็นตากล้องให้นะสำหรับพอลี่เป็นในเป็นตะคือบ่อยากเห็น YouTube อยากเห็นวะเห็นช่องของวะ
โอ้ เป็นแต่เรียกออกดีดอกนี้เนาะ
เออร้านสามมาเป็นตากล้องให้เด้อ
เออ
<laughs> อืมนะครับอ่ะโชว์ทีนึงพอลี่นะครับอ้าวตัวเลขให้ตาเด้อครบไหม
ครับ
ครบทุกตัวไหมเออนะครับเอาจัด
ไหนปูอ่านดูสิอ่านอ่านแต่ตัวเลขก็ได้เหรอ
อ่ะตาจับตัวเลขตัวไหนล่ะอ่ะมีตัวไหนเนี่ย
เอาตัวจับมีไหมมีมีคู่ไหนมั่ง
โอ้ยนี่เป็นร้องเพลงเลยเลย
แม่นบ่เนาะคือบ่ได้ยินเสียงเว้าเนาะบาดนี้
เอ้ยน่าน่าเอาแต่ละพี่น้องหก
คันห่านเห็นหน้าตาไปเบิ่งอันตอนร้องเพลงมันสิร้องออกบ่น้อนี่เนาะ
เนาะอืม
เออ
เอาหกสี่ได้นะครับหกสามเจ็ดสี่สามสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เด่นสิบหกเด้อนะครับให้โชคให้มานำในทางพอลี่เนาะนะครับ
ครับ
เลขก็ตามนี้แหละพี่น้องเด่นหนึ่งหกนะครับ เบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับวันนี้ชวนคุยจังหน่อยไปบัตรประกาศแสกมากเนาะ
ครับครับครับ
เออนะครับในตัวกับเตียวโตจะไปธุระแล้วนะครับก็ให้น้องผู้ไทยให้นะครับมารวยกับถ้าน้องเห็ดได้ละนะครับ เพื่อว่าพี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสไปจับคู่เบิ่งถือใจว่าก็จะได้ไปเห็นภาพร่วมกันนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
แต่ในมื้อเดี๋ยวพอลี่ลงเล่าอีกทีนึงนะครับ
ครับ
เพื่อจะได้ชัดเจนเนาะมื้อนี้ก็เรื่องเห็ดเรื่องฝ่าวละนะครับฝ่าวไปธุระธุรังให้ขอพอลี่ไป
การเฮ็ดนี่บ่ได้ฟ้าวปานใดเดะเพราะว่าเฮ็ดกลางคืน
เออ โอ้ว่าฝ่าวเนาะนะครับเอาพอลี่ไปธุระธุรังมื้อนี้ก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อนะครับ
ครับโอ้
ไปทางไกลทางไกลมีปัญหาใดไกลผ่านอุปสรรคด้วยดีนะครับ ให้ผ่านสิ่งแนวดีไปเนาะพอลี่เนาะวันนี้นะครับ
ครับผมครับผม
เอาให้โชคมาน้ำพี่น้องนะครับโชคมาทุกคนสวัสดีครับ